กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม อาจจะไม่ค่อยตรงเวลาบ้างนะฮะอาจจะเช้าบ้างนะฮะดึกบ้างเที่ยงบ้าง อะไรบ้างนะครับ เนื่องจากว่า รอจังหวะหาพระได้ก็ เอามาลงกันนะครับ FC วันนี้ก็เกือบจะไม่ได้ลงละเนื่องจากว่าพระหมดนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าแบบขายหมดอะไรอย่างนี้นะฮะคือพระหน้าใหม่ที่ว่าเอามาหมุนเวียนนะคือก็แหมดูกันจนซ้ำหลายรอบแล้วนะครับ นะฮะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเอาเป็นว่า 100% เนี่ยอาจจะเหลือสัก 20% นะฮะเหลือ 20% ประมาณนี้นะครับผมพระที่ว่าเอามาลงนะครับหน้าใหม่นะฮะแต่วันนี้นะครับตอนเช้าเนี่ยที่ไม่ได้นั่นเพราะว่าไม่ได้ลงเพราะว่าต้องไปตลาดพระเครื่องตะกวนเซ็นเตอร์นะครับซึ่งเขามีนัดประจำวันศุกร์นั่นแหละนะครับ FC มีวางแผงฟรีแล้วก็แจกของกันนะแผงพระก็ออกมากันมากมายนะเมื่อเช้าไปก็ประมาณนี้ประมาณ 70-80 แผงนะฮะประมาณ 70-80 แล้วยังไหลมาเรื่อยๆนะผมก็ซื้อมาของใหม่มาได้ประมาณ4 รายการนะ1 2 3 4นะฮะตอนนั้นก็เป็น ของเก่าที่ลงไป คลิปหนึ่งแล้วนะครับผมอย่างเนี้ย พิมพ์นิยมบีนะครับพิมพ์นิยมบีนะครับผมต่อมาต่อยังไม่โดนกันนะฮะองค์นี้นะครับอันนี้ก็คนถามเยอะมากนะเอามาลงอีกเพราะคนถามเยอะนะเนี่ย3องค์เนี้ยคนถามเยอะมากๆเลยนะครับ FC นะก็เลยเอามาลงไว้นะเรียกว่ายั่วน้ำลาย <laughs> นะฮะ ไปดูองค์แรกกันนะครับ FC นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผม หลวงปู่ศุขพิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะฮะนี่นะครับนี่ นะ ก็น่าจะดูกันไป2หนแล้วมั้งนะฮะอย่างเงี้ยนะก็ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะดูกันแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวจะเบื่อนะเดี๋ยวจะเบื่อกันนะแต่ว่าคนก็ถามมาทุกคลิปนะแต่ราคายังไม่เรียกว่า ยังไม่โดนใจกันนะครับผม ยังไม่มีกำไรว่างั้นเถอะนะฮะต่อกัน ยังไม่มีกำไรนะครับผม เดี๋ยววันนี้หลังจากเสร็จทำคลิปแล้วเนี่ยผมก็คงต้องเดินทางไปสุโขทัยนะฮะมีมหกรรมงานประกวดที่เทศบาลบ้านตะโนดนะครับอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะครับใครว่างนะฮะอยู่แถวภาคเหนือนะฮะภาคเหนือหรือว่าภาคกลางกำแพงเพชรสุโขทัย พิษณุโลกพิจิตรอะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวกันได้นะครับผม นะฮะเห็นว่าจะมีแผงพระจากทางภาคเหนือนะฮะ เรียกว่าอุตรดิตถ์ ลำปางเชียงใหม่ เนี่ยจะมากันเยอะเลยนะครับนี่ฮะเจาะนี่ก็นี่ฮะ ครับผม น่ารักนะน่ารักนะครับผมนะฮะ มีราคาในใจอะไรกันยังไงก็ทักกันมานะครับ FC นะฮะ นี่นะฮะ เข้มๆกันเลยนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยอันไหนก็แล้วแต่ถ้าคนไม่ค่อยถามเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยมาลงซ้ำหรอกนะครับเนื่องจากว่าเคอะเขินนะฮะเนื้อเคอะเขินนะเอาไว้รอแบบนั่นดีกว่านะแต่อันนี้ที่เอามาลงบ่อยแล้วก็ยังยืนยันที่ราคาเดิมก็เพราะว่า คนถามเยอะจริงๆนะฮะเนื่องจากพระเนี่ยดูดีมีเสน่ห์นะน่ารักคลาสสิกนะก็ขอเปิดที่รายการละ 4,000 เหมือนเดิมนะสามองค์นี้นะครับผม นะฮะ แล้วก็พิมพ์นิยมนะฮะพิมพ์นิยมบีมือรองโหน่ารักมีเสน่ห์มากนะครับน่ารักมีเสน่ห์นะครับกะว่านี่เอามาลงซ้ำงานนี้ก็อันนี้ก็ ถ้าไม่โดนกันก็เดี๋ยวเอารอเก็บไว้รอประกวดเลยนะวันอาทิตย์ที่คีรีมาศนะครับสำหรับพิมพ์นิยมมือรองนะครับพิมพ์นิยมมือรองนะฮะนี่ฮะ พลิกตูดมาโอ้โหสุดน่ารักเลยนะฮะสุดน่ารักเลยนะครับผม นี่นะฮะ เนื้อเขียวปัดนะครับผมสนิมนะฮะ โลหะต้องส่องเลยนะฮะ เก่าเก็บตามซอกนะครับผมนี่ฮะหน้าตาอย่างนี้นะครับผม นะฮะ เปิดราคาเดิม 5,000 นะนี่นะผมเปิดไว้ 5,000 นะครับผมมีราคาในใจก็สวนคุยกันได้หมดนะครับผมนะฮะ ถัดมามาดูของใหม่กันนะครับ FC นะฮะทีเด็ดทุกอันเลยนะฮะถือว่านั่นมาเลยแผงเป็นแผงใหม่ที่ น่าจะมาจากชัยภูมินะวันนี้นะ มาจากชัยภูมินะครับเห็นเขาบอกว่ามาตามการโปรโมทตลาดตะควรนะมาจากชัยภูมินะครับแผงนี้นะครับเริ่มที่นี่เลยนะครับ พระอุปคุตสำริดโอ้โหนะ FC นะครับนี่ บานๆเลยนะครับแล้วเขาไม่ออกงานประกวดไม่ออกไหนหน้าใหม่มากไม่เคยเห็นเลยนะครับผมเขาบอกว่าเป็นพระอุปคุต ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังโอ้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับผมนะเอาเป็นว่านะฮะดูที่ชอบซื้อที่ใช่แล้วกันเก่าเก่าแน่นะครับเก่าแน่นะครับเก่าอภิมหาเก่าแน่นอนสำริดแบบแน่นๆเลยนะครับสำริดแบบอมดำอมแดงสุดคลาสสิกเลยนะครับ FC นะฮะแล้วนี่ฮะพลิกดูแบบ เรียบร้อยมากนะครับรอยตะไบแทบไม่เห็นนะเนี่ยมีนิดๆนะเนี่ยน่าจะหล่อช่อจากตรงนี้นะฮะเนี่ย ต้องมีสักจุดหนึ่งแหละที่ว่าเขาหล่อช่อนะจะมีไม่เห็นเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับผมไม่มากก็น้อยอยู่ที่การแต่งนะครับเนี่ย เขาบอกว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมเลยนะฮะจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมหรืออุปคุต สำริดเขมรอะไรยุคไหนอะไรเงี้ยถ้าเป็นเขมรว่ายุคต้นเลยนะอย่างนี้นะครับผม นะ สุดคลาสสิกอะ FC นะฮะน่ารักน่าใช้แล้วก็ดูความเนี่ยผิวหิ้งตามซอกเนี่ยนะครับ นะฮะ สุดๆนะสุดๆเลยรักเลยนะเห็นแล้วต้องซื้อเลยนะต้องบี้ถามราคาเลยนะครับผม นะฮะ เล็กๆน่ารักนะเหมาะเลยนะเลี่ยมของใช้สบายเลยนะฮะ เปิด 5,000 นะ FC นะเปิดความเก่าความเข้มขัง นะครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องของที่มาที่ไปด้วยนะครับผมนะฮะเปิด 5,000 เปิดแบบเวอร์ไปก่อนนะฮะมีราคาในใจก็ทักทายกันมานะครับเนื่องจากว่า ไม่เจอกันง่ายๆไม่เจอกันบ่อยๆนะครับผมที่มาที่ไปดีด้วยนะครับผมถัดมานะครับมาดูตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะฮะเป็นเจ้าของนี่บอกว่า โอ้โหมรดกตกทอดเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องนิทานบอกก็ดูความเก่าก็รู้แล้วนะครับดูความเก่านี่รู้เลยนะครับผม นี่ฮะเป็นแผ่นปั๊มนะครับเป็นแล้วม้วนเป็นตะกรุดนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยเหรียญเขาจะคล้ายๆเป็นพิมพ์เหรียญแจกแม่ครัวนะเนี่ยนะครับเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อเดิมที่ผมเคยได้มาแล้วดูสนิมดูความเก่านะครับ FC นะความเก่าเขาบอกอายุนะครับไม่ต้องอะไรมากเลยเนี่ยดูความเก่าแล้วเขาใช้อยู่เลยเนี่ยเขาบอกเขาใช้อยู่เลยแทบจะแบบถอดออกมาจากเอวเลยนะครับถอดออกมาจากเอวเลยเนี่ยนะฮะนี่นะครับดูสภาพนะใช้นะข้างในเป็นตะกั่วนี่นะเป็นแผ่นตะกั่วแบบนี้นะครับ FC นะฮะแผ่นตะกั่วแบบนี้นะครับนี่ฮะ การใช้การอะไรนะโอ้โห น่ารักมากๆเลยนี่นะครับ นี่ นะ สุด จี๊ดมากๆนะครับ FC นี่นะ โอ้โหเนี่ยได้ทั้งเหรียญได้ทั้งตะกรุดอะนะครับ ความเก่านี่ นะ เปิดเท่าไหร่กันดีนะ อันนี้เปิด 3,000 แล้วกันนะครับ FC นะฮะ 3,000 นะครับผม นี่นะเปิดกันตามทุนนะไม่ได้ไปเกรงอะไร นะครับไม่ได้เกรงว่าจะต้องเท่านั้นจะต้องเท่านี้นะเปิดตามทุนแล้วแต่ความฟิตนะแต่ความคลาสสิกของเนื้อหานะครับผม ถัดมานะครับก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับผมนี่ไม่ได้มานานแล้วตะกรุดหลวงปู่ศุขสภาพนี้นะฮะ ลักแดงนะฮะถักเชือกนะครับลายตะเข้ขบฟันนะครับลายตะเข้ขบฟันนะครับ นะฮะเรียกว่าเชือกนี้นะครับผม ป่นเป็นแป้งแห้งเป็นผงนี่นะครับนี่ตามที่ว่าพูดเหมือนที่เซนก็พูดกันเลยนะป่นเป็นแป้งแห้งเป็นผงนะครับผม ขนาดความยาวก็น่าจะประมาณ4นิ้วนะ FC นะน่าจะ4นิ้วหรือ4นิ้วหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมลักแดงนะครับลักแดงนะครับผม ดูนะฮะ อย่างนี้ไม่แท้เลยไงจะแท้แล้วครับเนี่ย FC นะฮะดูลักนะฮะ ใสๆเงาๆอย่างนี้นะการเวลายิ่งผ่านยิ่ง ใสๆนะอย่าออกใสเงาๆแต่มีความหม่นนะแล้วความแดงจะ เด้งขึ้นมานะฮะเรียกว่าดำเหลือบแดงนะดำเหลือบแดงนะครับผม นี่นะฮะดูตะกรุดดูตะกั่วนะ นี่นะครับผม เรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วนะการใช้นะครับผม เป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วนะฮะหัวเขาจะบานๆออกนิดๆนะครับผมนี่ฮะดูร่องรอยการใช้ด้านในนะฮะดูเนี่ยแผ่นด้านในนี่บางเฉียบเลยนะครับ FC นะ เกิดการเสียดสีนะกับเชือกที่คล้องนะครับ นี่นะฮะ สภาพอย่างนี้นี่บอกได้เลยว่าตาเปล่านะแท้กันตาเปล่าแหละนะครับ FC นะ เอาเท่าไหร่กันดีนะครับ อย่างนี้นะไม่โดนกันวันนี้ก็จะส่งประกวดละนะครับจะส่งประกวดนะ ไม่โดนกันวันนี้ส่งประกวดนะครับเปิดที่ 6,000 6,000 นะครับ FC ตะกรุดดอกนี้นะครับหลวงปู่ศุขนะน่ารักคลาสสิกแบบนี้นะครับผมเปิดที่ 6,000 นะครับผม และสุดท้ายนะครับถามกันมามากมายนะครับเมื่อไหร่จะมีมาอีกนะครับท่ามะไฟพิมพ์กลางนะฮะท่ามะไฟพิมพ์กลางแท้ดูง่ายสุดนะครับ FC นะแท้ดูง่ายสบายตาสุดนะฮะ ผิวนี่แบบว่ามันเทศเลยนะผิวมันเทศนะฮะและเป็นพิมพ์กลางนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์กลางจริงๆเลยนะขนาดเขาจะอยู่ระหว่างกลางระหว่าง พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ FC นะฮะแท้ดูง่ายสบายตาเนี่ยดูใต้ฐานนะครับเนี่ยจุดแตกต่างนะครับผมหล่อช่อนะหักช่อไปเฉยๆนะฮะเนี่ยหล่อแล้วรอยหักช่อนะแล้วมีตะไบแต่งนะดูตะไบแต่งสุดคลาสสิกเลยนะครับ FC นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ แท้ดูง่ายอะไรข้อกังขานะครับแท้ดูง่ายแล้วข้อกังขาเลยนะ ดูซอกดูอะไรอย่างนี้นะครับนี่ นะ น่ารักน่าใช้นะครับ FC น่ารักน่าใช้สุดๆนะฮะ เนี่ย นะครับผม ใครยังไม่มีพิมพ์นี้รีบเลยนะไม่ได้หลังไมค์ให้ใครเลยนะครับ FC นี่ นะฮะ ท่ามะไฟพิมพ์กลางนะครับ นะฮะท่ามะไฟพิมพ์กลางถามกันมานะช่วงนั้นคือพอผมมีลงพิมพ์ใหญ่ลงพิมพ์เล็กผมก็ หาพิมพ์กลางให้หน่อยอะไรเงี้ยนะก็เนี่ย พยายามแล้วไม่เจอนะเจอนี่แหละจากอาจารย์ท่านนี้แหละนะครับผมนะเป็นมรดกตกทอดของเก่าเก็บเขาเลยนะครับนี่นะ เท่าไหร่ดีนะครับผม นานๆจะเจอทีนะขออนุญาตเปิดที่ 5,000 บาทนะครับ FC นะมีราคาในใจสวนกันมานะครับมีกำไรก็ขายนะครับมีกำไรก็ขายนะครับ FC นี่จำง่ายๆนะสามองค์นี้เปิดองค์ละ 5,000 นะมีราคาในใจสวนกันมาได้หมดนะมีกำไรก็แบ่งปันกันนะครับ FC นะแถวล่างนี่ 4,000 นะมีตะกรุดนี่ถูกสุดเปิด 3,000 นะอันนี้ 6,000 นะครับผม นะว่ากันไปนะวันนี้ก็เนี่ยไม่นานเพราะว่าพระน้อยนะได้มาก็รีบทำกันเลยนะครับผมใคร ก็อาจจะถ้าเป็นไปได้ก็จะรีบส่งให้ได้ทันวันนี้นะครับ FC นะฮะถ้าได้ปิดกันนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวคุยกันทางไลน์นะครับ FC ครับนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือว่า add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับหรือจะ เข้าไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปถ้าดูในโทรศัพท์มือถือถือว่า add ไลน์เลยผมปักหมุดไว้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ